ไปกันที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะได้บูรณาการกำจัดผักตบชวาตามโครงการประชารัฐร่วมใจคลองสวยน้ำใสไร้ผักตบชวาทำความดีถวายพ่อหลวงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีนายพีรพลตันทะโอภาสนายอำเภอหนองขาย่างนำเจ้าหน้าที่ทหารชุดหมวดรักษาความสงบเรียบร้อยประจำพื้นที่อำเภอหนองขาย่างรด.จิตอาสาโรงเรียนหนองขาย่างวิทยาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนรวมกว่า 200 คนบูรณาการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชกีดขวางทางน้ำตามโครงการประชารัฐร่วมใจคลองสวยน้ำใสไร้ผักตบชวาชาวอำเภอหนองขาย่างร่วมใจสามัคคีทำความดีเพื่อพ่อ โดยได้กำจัดผักตบชวาที่บริเวณคลองธรรมชาติคลองยางบ้านคลองยางหมู่ที่ 1 ตำบลดงขวางอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานี โดยได้ร่วมกันเร่งกำจัดผักตบชวาที่อัดแน่นอยู่ในลำคลองมากว่า 500 ตันเพื่อเปิดทางไหลของน้ำนะคะรองรับฤดูน้ำหลากและเพื่อเป็นการบูรณาการในรูปแบบของประชารัฐที่ดีในการกำจัดผักตบชวาในแหล่งน้ำซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกันกำจัดผักตบชวาซึ่งปัจจุบันผักตบชวาถือว่าเป็นวัชพืชที่มีการเจริญเติบโตรวดเร็วเป็นปัญหาต่อการระบายน้ำและเป็นสาเหตุให้แหล่งน้ำต่างๆเน่าเสียระบบนิเวศเสียหายทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและประชาชนต้องร่วมมือกันในการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลแหล่งน้ำของตนเองเพื่อความยั่งยืนส่วนผักตบชวาที่กำจัดขึ้นนะคะจะนำไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ใช้ในครัวเรือน ทั้งนี้ค่ะจังหวัดอุทัยธานีนะคะได้มีการดำเนินการกำจัดผักตบชวาทั่วทั้งจังหวัดใน 8 อำเภออย่างต่อเนื่องเพื่อให้แม่น้ำทุกสายใสจังหวัดอุทัยธานีปราศจากผักตบชวาและวัชพืชเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งรองรับฤดูน้ำหลากตามนโยบายของรัฐบาลด้วยค่ะ
ครับด้านบนเริ่มเห็นช่องทางน้ำไหลที่ทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วครับ คนนี้ทำข้อสอบไม่เป็นเนี่ยคนนี้คนที่ลงคลองเนี่ยคุณท่าน นายกองค์การมหาส่วนตำบลดงขวางท่านกำนันดงขวางพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน